ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รูปแบบของวัดจะอยู่ในแนวคิดการฟื้นฟู สืบทอดศิลปะ และระเบียบแบบแผนจากสมัยอยุธยาเป็นหลัก ส่วนลักษณะเฉพาะที่ปรับปรุงให้แตกต่างจากสมัยอยุธยา คือออกแบบผังพื้นที่เขตพุทธาวาส ให้พระอุโบสถหรือพระวิหารเป็นประธานของวัด มีระเบียงคดล้อมรอบ ภายในระเบียงคดนิยมสร้างสถูปเจดีย์ประดิษฐานไว้ที่มุมทั้งสี่ ดังเช่นที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร และวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร แผนผังลักษณะนี้ยังส่งอิทธิพลต่อในสมัยรัชกาลที่สองและรัชกาลที่สาม ดังเช่นที่วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร แม้แต่สกุลช่างวังหน้าก็นิยมในลักษณะเดียวกัน เช่นที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย